ถ้าผมแพ้ผมต้องเป็นทาสเขาแต่ถ้าผมชนะเขาต้องเป็นทาสผม ไปทัวร์เขื่อนกันนะครับมา3คันตรงนี้คือที่เขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทย
ให้เห็นฟันบนตลอดเวลา
ไอ้เหี้ยกูจ้องเจ๋งโจ๊กก่อนเลยอ่ะตอนนี้กูจ้องเจ๋งโจ๊กก่อนอ่ะ
ยังไงก็ได้ให้มันอยู่อ่ะเหน็บไว้หรือ ต้องอยู่เหนือไหล่
ดูท่าของเลยเนี่ยโอ้โหดูพี่เจเลย
เจ็ดตีครับ
เขามีหมวก
เขาห้ามหล่นนะครับ
รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคายเด็กๆไม่ควรดูหรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
Do Whatthefast.
สมาชิกวันนี้นะครับก็มีพี่ตังปาร์ตี้ภรรยาเขาแล้วก็มีเจกโจ๊กป้าตุลเจกฟินเฮียเหมากับลูกน้องพี่บอยพี่ตีกับครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ที่เนี่ย เป็นรีสอร์ทของน้องกวางจิรพันธ์นะครับนักร้องเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับที่เราเคยไปเจอที่ คนหัวครัวที่นี่ชื่อ The Item Hill สระบุรีนะครับโปรโมชั่นเขาดีมากด้วยเดี๋ยวค่อยไปบอกแล้วกันว่าบ้านหลังขนาดนี้ เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกมากนะครับมาเรามาดูกันครับที่นี่คือ The Item Hill นะครับบ้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ยสามารถจุคนนะครับตรงโซนเนี้ยจุได้ถึงประมาณ50คนนะครับเพราะว่ามีถึง19ห้องนอนแต่ส่วนที่เป็นเมนหลักบ้านใหญ่ตรงนี้ราคาถูกมากนะครับถ้าบอกว่ามาจาก YouTube นะครับหรือว่าดูเฮียมาจาก TikTok ก็ได้นะครับเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยจากปกตินะครับคืนละ 25,000 บาทเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นให้เลยเหลือเพียงแค่ 9,999 บาทนะครับในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสจะเป็นราคาพิเศษเลยนะครับแต่ถ้าคุณมาศุกร์เสาร์เนี่ยก็จะได้ราคาปกตินะเพราะว่ามันเต็มตลอดทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองจองกันเข้ามานะครับที่ The Item Hill นะครับอ่ะมาดูดีกว่าโซนสระน้ำนะครับตรงนี้สระน้ำเนี่ยยาวถึง18 เมตรนะครับมีโซนที่เป็นแบบปิ้งย่างหมูกระทะนะครับโซนนี้เป็นปิ้งย่างหมูกระทะนะครับซึ่งหมูกระทะเนี่ยเขาก็คิดเซตละประมาณ500กว่าบาทนะครับก็ครอบครัวหนึ่งก็กินเซตหนึ่งก็ได้ราคาดีมากๆนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นโซน6ห้องนอนก็เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่าภายในเป็นยังไงอยู่ได้หลายคนนะครับตรงนั้นเป็นลานจอดรถนะครับก็จอดได้ประมาณโอ้โห10กว่าคันแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นจุดทำกิจกรรมนะครับมีแบบแคมปิ้งตรงนู้นนะครับแล้วก็มีคาเฟ่นี่กาแฟมาละนี่เห็นไหมเอ๊ะนี่เขา เสิร์ฟกาแฟหรือสาวยาคู ชุดเหมือนสาวยาคูเหมือนกันนะ กิจกรรมวันนี้นะครับก็จะมีแน่นอนนั่นคือกิจกรรมทาสรักทาสรักมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าน้องเนปจูนเนี่ยเขาแพ้เดิมพันในการ PK ใน TikTok ของผมถ้าผมแพ้ผมต้องเป็นทาสเขาแต่ถ้าผมชนะเขาต้องเป็นทาสผมกว่าจะชนะเข้ามาได้เนี่ยมันหวุดหวิดมากเพราะว่าพี่สุเทพศรีใสเข้ามาช่วยในวินาทีสุดท้ายเรามีภาพให้ดูด้วยถ้าอยากรู้ว่าผมชนะจนหวุดหวิดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ขอบคุณครับพี่สุเทพ ขอบคุณครับ ถึงขนาดพี่สุเทพบอกให้ จัดงานแต่งกันเลยเดี๋ยวก่อนครับผมขอดูว่าทาส จะ ทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้แหละผมมีไอเดียว่าผมจะไม่ใช้มือผมเลยแล้วก็ให้น้องเขาเนี่ย ช่วยเป็นทาสบริการผมทุกอย่างตลอดทั้งวันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นรถ ATV ครับเป็นจุดดูวิวที่แบบมาสระบุรีต้องไปดูแต่ว่าเราไม่ไปดูธรรมดาเดี๋ยวเราจะขนรถ ATV คันใหญ่ๆ3คันแล้วขึ้นไปซิ่งกันนะครับตอนบริเวณนั้นนะครับตอนนี้ทุกคนแม่งยังไม่ตื่นเลยส่วนทาสผมก็แต่งหน้าอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทาสเขาแต่งหน้าเสร็จหรือยังไป เราไปดูทาสดีกว่าแม่งรอมา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จอีกแต่งหน้าโอ้โห ตามมาตามมาตามมาสาวๆเขาแต่งหน้ากันเสร็จหรือยังด้านหลังก็ตากล้องตามมาแล้วครับผม ทาสแต่งหน้าเสร็จหรือยัง ทำไมทาสแต่งหน้านานอย่างเงี้ยเข้ามาเลยเจ้านายรออยู่นะนายท่านรอนานแล้วนะนายท่านน่ะคุณพร้อมนะผมแช่น้ำจนตัวผมเป็นสาหร่ายหมดแล้วเนี่ย น้องเน็บกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับมีฟิตเนสด้วยนะครับมีฟิตเนสนี่มีฟิตเนสมีฟิตเนสนี่มีฟิตเนส เอาละครับตอนนี้เราอยู่บน buggy แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทัวร์เขื่อนกันนะครับมา3คันนะครับ1 2 3สำหรับใครที่แบบว่ามาที่โรงแรมเนี่ยแล้วก็อยากจะเช่าเนี่ยก็ชั่วโมงละ 1,600 บาทก็จัดกันได้นะครับไปเดี๋ยวพาไปดูเขาบอกว่าทิวเขาเนี่ยมันสวยมากนะครับมันก็จะลงไปข้างล่างจนไปถึงทางแบบ adventure นะครับเดี๋ยวเราจะไปกัน คือลงมาเนี่ยขับมาจากเขื่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยตรงนี้คือที่เขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยคือ feel ดีมากบั้นปลายชีวิตอยู่อย่างนี้ได้ไหมแบบเนี้ย
ได้แต่เราจะกินอะไรอ่ะ
นี่ไงผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยอยู่แถวเนี้ยแล้วหลังจากเนี้ยพอเรามาถึงตรงทางลูกรังตรงเนี้ย มันสามารถจะขี่ buggy ของเราเนี่ยไปได้รอบเลยนะครับไปถึงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นได้เลยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สระบุรีสนุกครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม โลกีกันนะครับผม
yogi ครับ
yogi แนะนำก่อนนะครับอันนี้เจกจ๊อกนะครับเจกฟินนะครับเจกตีแต่ก็เจกตี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่ตีใหญ่นี่ตีเล็ก กูอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับไพ่แต่ละใบมันก็จะมี จุดที่แบบว่าเราจะต้องเหน็บไพ่ไว้เช่นติดไว้ที่คิ้วซ้ายแปะไว้ที่ขวาหรืออะไรก็ตามใครที่มันไม่สามารถที่จะแปะไพ่ไว้ได้รักษาไพ่ไว้ได้ทำไพ่หล่นก็คือแพ้ถูกไหม
แพ้แดก
แดกเหล้าช็อตนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วกรรมการเริ่มอ่ะเปิดเลยแล้วก็ให้ตีเลย
โดนดิ
เจ็กตีครับ
บอก
สองมือจะต้องแตะกับการ์ดใบนี้
โห
โอ้ย
ทำท่าไหนก็ได้
แล้วเขา
เด็กโจ๊กครับ หนึ่งนิ้วแตะจมูกครับหนึ่งนิ้วแตะจมูก
หนึ่งนิ้วแต่จมูกให้กูถือไว้อย่างนี้
อันนี้การ์ดต้องแตะอยู่กับตัวแต่ว่าอาจจะใช้มือนู้นน่ะแตะจมูกแทนก็ได้
อ๋อ
การถืออ๋อ
แค่นั้นแค่นั้น
แต่นิ้วนี้ห้ามออกมาจากจมูก
แต่ห้ามนี้ห้ามหลุด
ของโกไปต่อไป
ของเฮีย
อีบุรี
สองมือติดกัน
บรูซลี
ต่างจากอันนี้เท่าไหร่
เช็คฟีนครับ การนี้ต้องแตะที่หูขวา
เฮียแล้วกู
เหน็บไว้ดิ
อย่างนั้นได้
อ๋อถ้าเกิดมันหลุดก็แพ้นะ
เจกตีครับ การนี้แตะที่หูซ้ายครับ
ไอ้นั่นหูซ้ายนี่หูขวาแต่ถ้าไพ่หลุดมาคือกินเลยนะ
ใช่ครับ
คุณมีหมวกอ่ะ
เจกตีครับ
ไม่เป็นไร
หนึ่งนิ้วต้องแตะหูครับแล้วก็ถืออันนี้ไว้ด้วยครับ
โอ้โห
ถูกต้องถูกต้อง เจ๊กโจ๊กครับ
มันยากจังเลยเนี่ย
มือต้องแตะที่เข่าครับข้างหนึ่ง
เอาแล้วเอ้ย
แล้ว
มือ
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 ถูกต้อง เฮียครับ
เหี้ยแล้วอะไร
การนี้ต้องอยู่ที่นิ้วกลาง อันนี้เฮียก็ต้องถือไว้ด้วยนะ
กลาง
เจ็กฟินครับหูต้องแตะกับไหล่ครับ
โอ้โหต้องแตะกับไหล่
โอ้โห กูแม่งเหมือนคนพิการละ
เจกตีครับ ศอกซ้ายต้องอยู่เหนือไหล่
ดูท่าหลังเลยเนี่ยโอ้โหดูไม่เลย
เจกตีครับการนี้ต้องสัมผัสกับ ศอกขวา
ยังไงวะเนี่ยแล้ว
มาไว้ที่โต๊ะวางไว้ที่โต๊ะ
ดิ
ท่าคุยโทรศัพท์ท่าคุยโทรศัพท์ท่าคุยโทรศัพท์
ตาย
เจกโจ๊กครับมือซ้ายจะต้องคว่ำลงอย่างนี้อย่างนี้ถูกอย่างนี้ถูกอย่างนี้ถูก
โอ้ท่าเยี่ยมมากบอกเลย
เฮียการ
เฮ้ยศอกตกศอกตกมาก
การนี้ต้องสัมผัสกับนิ้วโป้งตลอดเวลา
แล้วทำไมเฮียแม่งไม่ติดนิ้ววะ
นิ้วโป้งขวาจะต้องชี้ลงพื้น
โอ้ยสบายนะ
นิ้วโป้งขวาชี้ลงพื้น
จิ้มไว้จิ้มไว้
ตีครับ นิ้วชี้ซ้ายชี้ขึ้นนิ้วชี้
โอ้ยลำบากมาก
คนนี้หนักซ้ายคนนี้หนักซ้าย
สังเกตอยู่
ผมตายการ์ดใบนี้แหละ
ตีครับ การนี้อยู่ระหว่าง2นิ้วก็คือหนีบไว้อยู่ระหว่าง2นิ้ว
ชีวิตอันนี้จับ
กูชอบท่าโจ๊กมาก
เด็กโจ๊ก นิ้วชี้ขวาต้องไม่สัมผัสกับอะไรเลย
ยังได้อยู่
ได้อยู่
เดี๋ยวถ้าจับผิดได้นี่คือกินเลยป่ะ
ใช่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 
ต้องช่วยเตือนหลับตาหนึ่งข้างครับเฮีย
กูไม่รู้หรอกกูใส่แว่นดำอยู่
เด็กฟีนครับ การ์ดนี้จะต้องอยู่บนไหล่ขวา ห้ามร่วง
ถ้ามันหล่นมึงก็เสร็จ
โอเค
เอาแล้ว
เดี๋ยว อยู่บนไหล่เขาไม่ได้บอกว่าตรงไหนนี่
เด็กตีครับ นิ้วก้อยขวาต้องไม่สัมผัสอะไรเลย
ก้อยขวา
เด็กตีครับ
แม่งเอ้ย
นิ้วกลางนิ้วกลางต้องอยู่แบบสไปเดอร์แมน
ได้เปล่ากรรมการได้เปล่า
ได้อยู่ได้อยู่แต่ต้องสัมผัสตลอดเวลานะ เจ๊กโจ๊กการ์ดนี้อยู่บนหลังมือขวา
หลังมือขวา
อยู่งี้
นั่นไงมือขวาไม่ได้อ๋อ
อยู่งี้ห้ามหล่นนะครับห้ามหล่น
เจ๊กโจ๊กไม่
การ์ดนี้ต้องสัมผัสกับจมูกตลอดเวลา
เอามาไว้ตรงนี้
เอาละตอนนี้เป็น yogi จริง
เจ๊กฟีนครับ
ๆมา
การ์ดนี้ต้องปิดตาหนึ่งข้างปิดตาหนึ่งข้างตลอดเวลาต้องอยู่นี้
ต้องมือด้วยเหรอ
ตีครับ การ์ดนี้ต้องอยู่บนหัวครับ
เหี้ยละ
เขามีหมวก
ห้ามหล่นนะครับ ห้ามหล่นนะครับ
หล่นกินเลย
โอ้ยเฮียตาจะบอดเลย
โอ้โห สุดยอด
โอ้โห
ลาวทูครับ
มา
เริ่มที่เจโจครับ การ์ดนี้ต้องสัมผัสกับ นิ้วก้อย
นี่ไว้
โอเค
เนี่ยครับ การ์ดนี้สัมผัสกับศอกซ้ายครับ ตลอดเวลา
ยากมาแล้ว
อยู่ตลอดเวลาเจ็กฟีนครับ
มา
การ์ดนี้อยู่บนหลังมือซ้ายครับ
งานงอกยิ่งกว่ากู
อยู่หลังมือซ้ายตลอดเวลาครับ ใช่เจ็กตีครับหนึ่งนิ้วสัมผัสกับจักรแลครับ
ยังไง
อย่างนี้เหรอ
เจ็กตีครับ เชียร์ไม่รู้ งอมืองอข้อมือข้างขวาใช่
ทำมือเหมือนเป็นง่อย
เจ็กโจ๊กครับ นิ้วนาง
นิ้วนาง
ต้องแตะกับฝ่ามือโอเค อยู่นี้
ครับนิ้วนางต้องแปะกับฝ่ามืออย่างนี้
โอ้โหยากเลยก็มันเข้าไปสุดทำไมนิ้ว
ได้ดีกำได้เลยไม่ต้องเด้งออกมา
โอเค
การ์ดนี้อยู่ระหว่างคางกับหน้าอกครับ
โอ้โห อันเนี้ยของจริง อันนี้
เป้าหมายมาแล้วตรงนี้ตรงนี้
เจ็กปีนครับมือขวาอยู่เหนือศอกขวา
นี่เหรอ
ยังไง
อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้ เจ็กตีครับ การ์ดนี้อยู่ในซอกจักรแลครับ
โอ้ยมันได้พอดีเลย เข้าล็อก
ล็อกโอเคหนึ่งนิ้วสัมผัสกับคอครับ
นี่ก็ได้นะ
ไม่ได้
งออยู่งออยู่ไหม
ได้
งออยู่ลายเว้ย
เจ็กโจ๊กครับ การ์ดนี้สัมผัสกับคิ้วขวาตลอดเวลา
ฮะ เหมือนติดตา
กูเมื่อยคอมากรีบเลย
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ครับ มือซ้ายอยู่เหนือข้อศอกตลอดเวลา
มันอยู่แล้ว
เจ็กฟีนครับ การ์ดนี้อยู่บน forearm ข้างซ้ายครับ
ซ้าย
forearm ตรงนั้นถูกต้อง
โอ้ยเฮียเต็มเลยเหมือนปลางอ่ะ เงี้ย
มึงมาลองท่ากูไหม
เจ็กตีครับ การ์ดนี้ต้องสัมผัสกับคิ้วซ้ายตลอดเวลา
เฮ้ยในหมวกได้
เจ็กตีครับ นิ้วโป้งซ้ายชี้ขึ้นเพดานครับ
ตอนนี้กูมองไม่เห็นใครแล้ว
เจ็กโจ๊กครับ การ์ดนี้ต้องสัมผัสกับทั้งสองมือ
งานกูจะงอกแล้วเนี่ย
นั่นแหละพี่เอออย่างนั้นได้
ไม่มี
เฮียครับการ์ดนี้อยู่บนไหล่ซ้าย
โอ้โห
การ์ดนี้อยู่บนไหล่ซ้าย
ยัดเสื้อได้ยัดเสื้อได้ยัดเสื้อได้
โอเค
แล้ว
ได้อยู่
โอเคโอเค
แล้วกูคัดชิบหายแล้ว
อะไร
การนี้สัมผัสกับคอตลอดเวลา
พอกันนะเฮียเป็นว่าเราอะอย่างนี้เหรอ
ใช่ ยังไงก็ได้ให้มันอยู่อ่ะเหน็บไว้หรือ เจกตีครับ1นิ้ว สัมผัสกับคางครับ โอเคยังอยู่
เพชรกับกู
ตีครับ
ถ้าอุบาทอุบาท
1นิ้วสัมผัสกับคางเหมือนกันครับสัมผัสอยู่ไหมโอเค อันนี้ถือไว้ด้วยครับอันนี้ถือไว้ด้วยครับ
รีบ
โจ๊กครับ
มากเลย
ให้เห็นฟันบนตลอดเวลา
ไอ้เหี้ยกูจ้องเจ๊กโจ๊กก่อนเลยอะตอนนี้กูจ้องเจ๊กโจ๊กก่อนอะ
ของเนี้ย1นิ้วสัมผัสกับปากตลอดเวลา
โอ้โหแม่งเลย
เจ๊กฟินครับ นิ้วโป้งซ้ายชี้ขึ้นครับ โอเค
เงียบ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 
เตะครับมือขวาให้อยู่เหนือมือซ้ายครับ
ไม่ได้
มือขวาต้องอยู่เหนือ
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮียก็เอาการ์ดมาถึงมือนี้แล้วก็เอามือนี้เข้าจักรแล้
มีใครปัญญาอ่อน
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อยู่ เด็กตีครับ การ์ดนี้อยู่บน forearm ข้างขวาครับ
ยากแล้ว
เอาแล้ว กูว่าพี่ตีนี่แหละ
โอเค
โอ้โหเอาแล้ว
เจ๊กโจ๊กครับ
เฮียบอกเฮียไม่เห็นอะไรแล้วเฮียเพชร
เจ๊กโจ๊กข้อมือซ้ายหักลง
เรียบร้อย
เอาแล้วต้องโดนแล้ว
ข้อมือซ้ายหักลง
เอามือซ้ายไหน
เฮียครับ
กูไม่น่ารอดแล้วนะ
การ์ดใบนี้ต้องปิดตาหนึ่งข้างครับเฮีย
ได้มีแว่นเนี่ย
โอ้โห
จะอยู่ไหมเนี่ยเฮีย
อยู่
ได้อยู่ไหม เฮียไม่ยอมว่ะ
เออแม่งไม่ยอมเลยเฮีย
ฟีนครับ
การนี้ยอมไปเลย
การนี้ต้องอยู่บนไหล่ขวาครับโอเค ครับเฮียตีครับการนี้ต้องสัมผัสกับหูขวาตลอดเวลาหูขวาตลอดเวลาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ไหลเลย กูอ่ะช่วยชีวิตพวกมึงเลย
เหี้ยแม่ง
ขนาดนั้น
โอ้โห เอาละครับวันนี้ก็สนุกกันมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้กันต่อนะครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะมาพักที่นี่นะครับ The Item Hill สระบุรีก็ติดต่อมาได้นะครับทางเพจของเขานะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เนาะถ้าเกิดบอกว่ามาจากรายการเราจะลดเหลือแค่ 9,999 บาทนะครับในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะครับลองดูเอาละครับหมดทริปเรียบร้อยสำหรับสระบุรีนะครับก็ขอบคุณด้วยนะสำหรับ The Item Hill สระบุรีครับซึ่งเป็นรีสอร์ทที่แบบครบวงจรมากนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวพักผ่อนแบบนี้นะครับก็ติดต่อได้เดี๋ยวพี่ทิ้งเพจเอาไว้ให้นะครับแล้วพี่ตามดูกันใน TikTok ก็ได้นะครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วกับรายการของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บาย